มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาผัดข้าวผัดทะเลรวมพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีปลาพงทอดน้ำปลานำเด้อพี่น้องเนาะ มีปลาพงทอดน้ำปลานำ
แซลมอนปูปลาร้าค่ะ ทะเลรวมนี่จานเล็กใช่ไหม ฮะ
ข้าวผัดทะเล
จานกลาง
โอเค รู้เรื่อง ข้าวผัดทะเลรวมจานกลางพี่น้องเอ้ย
ยำแซลมอนปลาร้า
ยำแซลมอนปลาร้านะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ตอนนี้เฮากำลังถ่ากุ้งปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะ ปูเนาะ เป็นข้าวผัดทะเลรวมจานกลางเลย นี่พี่น้อง เข้ามาแล้ว เฮาก็สิหันมาเตรียมของแป๊บนึงเนาะ
เฮ้ย ปลาหมึกไม่ใช่หนวด
นี่พี่น้อง ผัดไฟแฮงๆ นะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นลาบหมูทอดนะครับพี่น้อง เฮาก็ใส่เครื่องลาบธรรมดาทั่วไปแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่พริกป่น ข้าวคั่วอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย พริกป่นข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะปรุงไปเลยเนาะ เป็นลาบทอด ก็คือลาบหมูทอดนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็ใส่มะนาวเนาะ ปลา นี่พี่น้อง ลาบหมูทอดเฮา เวลาเฮาทอดเฮาสิเอาแป้งเนาะพี่น้องเนาะ ขยำขยำแล้วเฮ็ดปั้นเป็นก้อนๆ เริ่มได้เลย โอเค มาแล้ว ส่วนกุ้งปลาหมึกอะไรเนี่ย เราจะลวกปลาหมึกก่อนนะพี่น้องเนาะ ปลาหมึก แล้วก็ส่วนกุ้งเราจะทอดนะพี่น้อง ทอดให้มันโคเลโคเลประมาณนี้ นี่ เฮาก็ใส่ไข่สองใบพี่น้อง นี่คือข้าวผัดทะเลจานกลางนะฮะ วิธีผัดนะทุกคน จะบอกให้นะ ผัดอย่างนี้นะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะ เพื่อที่ข้าวจะได้ติดกันนะ แล้วก็สิมาปรุงพี่น้อง ก็คือข้าวผัดทั่วไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็เชฟตั้มปั้นลาบหมูทอดนะพี่น้องเอ้ย ยำแซลมอนปลาร้านะ ตบท้ายด้วยต้นหอมพี่น้อง เฮาก็สิใส่จาน นี่นะฮะ เฮาก็สิแต่งหน้าหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง แล้วก็เสิร์ฟ แล้วก็สิมาล้างกระทะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างกระทะ
ลาบทอด
ลาบทอด
สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณ
อันนี้คือเนื้อวากิวย่างครับพี่น้อง ปลาพงสำหรับป่าเด้อ อันนี้ลาบหมูทอดนะฮะ สูตรเชฟตั้ม นี่นะฮะพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดงานในครัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวากิวย่างนะฮะ นะฮะ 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 อันนี้คือปิดไฟแล้วใช่ไหมเชฟ ปิดไฟนะฮะ เพื่อ
การแสดงเรียบร้อย
อ๋อ โอเค
เราจะพักเนื้อประมาณ 3 ชั่วโมงนะ
โอ้โห <laughs> นี่นะฮะ หลังจากที่เราย่างมาก็จะแดงซุ่มซ่ำอย่างนี้นะพี่น้อง หลังจากนี้เชฟตั้มก็กำลังจะหั่นเนื้อวากิวนะฮะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห แดงน่ากินเลยพี่น้อง ซุ่มซ่ำเลย มีเดียมแรนะฮะ มีเดียมแร โอ้โห พี่น้อง
ลองมาทานได้ครับ
เนี่ยฮะ ไป แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟนะฮะ บรรยากาศ อันนี้ก็สาวเสิร์ฟกับข้าวแล้วนะฮะ โอ้โห น่ารักซะด้วย นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะฮะ ปิดประตูตันผมแล้ว หลังจากนี้เราก็ลาบทอดนะฮะ นี่ฮะ มือจับเนี่ยบ่เป็นหยังดอก สูตรโบราณ
สูตรโบราณ
แล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะฮะพี่น้อง ไป้าย ก็เสิร์ฟนะฮะ อันนี้ก็เป็นจานที่สองนะฮะ ก็คนเสิร์ฟลาบหมูทอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นปลาพงทอดน้ำปลานะฮะ นะฮะ นะฮะ โอ้โห ทอดซะสวยเลยนะฮะ ปลาพงทอดน้ำปลานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรน้ำยำมะม่วงกันก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นเชฟหญิงแป้งนะฮะ อันนี้ก็คือเขากำลังจะทำสูตรน้ำยำมะม่วงกินกับปลาพงทอดน้ำปลานะฮะ นะฮะ นะฮะ โอ้โห
ถ่ายลงมาดูมะม่วง
ตอนนี้กำลังขูดมะม่วงนะฮะ ที่ขูดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะฮะ ก็นี่คือเป็นน้ำปรุงน้ำปลาอะไรของเรานั่นแหละ เพราะว่าเป็นบอกสูตรไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเสียเครดิต เอ้ยเนาะ ขนาดนั้นพุ้นอะ มันแซ่บหลายว่าซั่น แซ่บหลายจนบ่อยากบอกสูตรว่าซั่นเนี่ย อ๋อ อันนี้แม่นหยังเนาะ ผงชูรสเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายก็นัวเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้คือกำลังตักพริกใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ได้การ
เอาไว้พี่ มองเซฟก่อน
อันนี้คือแบบว่าลูกค้าเข้าเร็วนะฮะ วันนี้แม่ครัวเราก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ใส่หมวกนะฮะ อย่าเพิ่งดราม่ากันนะฮะ มาแล้ว ออเดอร์มาอีกแล้ว ออเดอร์อะไรจ๊ะ โอ้โห พี่น้อง ลาบหมูทอดมาอีกแล้วจานหนึ่งว่าซั่น โอ้โห
บ่แม่น บ่แม่
ออกครับพี่ เอานะฮะ อันนี้ก็คือเป็นปลาพงทอดน้ำปลาสูตรเชฟตั้มนะฮะ วันนี้นะฮะ เจอกันได้ที่ร้านหลงใหลคอนเนคชั่นนะฮะ แม่นบ่เนาะ ตอนนี้เรากำลัง โอ้ งามเด้อพี่น้องเด้อ ปลาพงทอดน้ำปลาเด้อ โอ้โห แอวเชฟนี่ทำไมอ่อนจังเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง
ไป ราดน้ำไปครับ
แล้วแล้วแม่นบ่นี่ ราดน้ำปลาพงเนาะ โอ้ อันนี้เราก็จะราดน้ำปลา ทอดน้ำปลานะฮะ คือราดไปเลยนะฮะ มันจะได้ไม่ต้องเปลืองถ้วยหลายถ้วย พี่ออเดอร์มาติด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 แล้วมาเลย
ไปได้เลยฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ ผมไปเสิร์ฟก่อนนะฮะ
นั่นอันเดิม
อันนี้คือปลาพงทอดน้ำปลานะฮะ เราก็เสิร์ฟนะฮะ คนเสิร์ฟก็งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่โอเว่นเด้เนาะ โอ้ย ยิ้มหวานซะด้วย โอ้โห อย่างนี้หัวใจพ่อครัวหวั่นไหวนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะ พี่น้อง ท่านผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวเอ็มเตี่ยดำจอยนะพี่น้องเนาะ อันนั้นแหละ คือเว้าเพิ่มเติมคือมาหล่อของเก่านะพี่น้อง มันจะเกินนะ โอ้ย หล่อหลบในเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับคลิปนี้คือว่าเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย